ไหนได้หรอ
อืม
เดี๋ยวพี่เรียก
แม่มาปะ
ก็นี่มาไปหาพ่อ
อ๋อ
บอลเนี่ยตายพี่น้อง สวัสดีน้องอุ่มด้วยอุ่ม
เอาอะไรแต่
สวัสดีค่ะ
นั่งจอยกันอย่างนี้ดีกว่าพี่ยี่เนี่ย
นั่งจอย
ปูเสือนั่งจอยกินดีกว่าลูก
นี่ไงเนี่ยปูเสือนั่ง ไปอ๋อเหรอโอเค
ทานข้าวก่อน
ได้เดี๋ยวว่า
ทานข้าวดีกว่าพวกมัน
ทานข้าวก่อนลูก นั่งกินก่อน แม่ สวัสดีแม่ค่ะ
นั่งรถได้มา
แม่สวัสดีจ้า แม่สวัสดีจ้า
10,000 คนแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเอาพี่ดิวกินข้าวก่อนดีกว่าทุกคน
สวัสดีครับ ค่ะ หนูกินอะไรยัง
กินเรียบร้อย
เอามาเลย มา กินแล้วก็ต้องกิน
มาของค่ะ
ค่ะ
อุ่มจมูกสวยมาก
ตื่นเต้นอ่ะเจอพี่ดิว
จริงเหรอ
มา support พี่
ครับก่อน
เมื่อคืนนอนไม่หลับอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ ทานข้าวไหม
อะไรค่ะสบาย
เอาเหรอโอเค
เดี๋ยวแม่ขอตัวก่อน
ได้ค่ะ FC น้องดิวของจริง
ขอบคุณ ของจริง
หยิบจานข้าวหมูเลยจานหนึ่ง คนสวยคนสวยขอจานหน่อย
สวยมากเมื่อกี้ในรถอยู่
กินเติมพลังก่อนนะ
เห็นไหมตัวจริง
สวยมาก
อ่ะลอยค่ะลอยลอยอ่ะ
กินข้าวกันทุกคน
ทานข้าวฮะ
นี่อยู่โรงงานครับ น้องปอเข้าห้องน้ำน้องปอเข้าห้องน้ำ
พ่อ
มาเติมร่วมมาเติมพลังเร็วจอยๆกัน
น้องแม่ปอไปไหนอะจ๊ะ
ไม่มีตะกร้าแล้ว
ค่ะ
ทุกคนวันเนี้ย น้องผู้ก็นั่งเรียบร้อยมากครับ
เปิดมาใส่เลย
ก็ถือว่าน้องได้โอเคนะ วันนี้น้องมาขาย ไม่ทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย ขายน่ารักน่ารักแต่น้องก็ขายของเก่งนะเมื่อกี้พันตะกร้าน่ะ
ให้น้องไปปอนั่ง
เมื่อกี้พันกว่าไหมพี่เอ็ม
ใช่
ทันค่ะ
เดี๋ยวเติมพลังก่อน
รถเยอะแล้ววันนี้รถติดมาก โอ้โหเธอ ถ้าเธอไม่ลงมอเตอร์เวย์นะเส้นนี้คือทำ ไม่กินเลยอ่ะอันเนี้ยกินแล้วน้องดู
อันนี้อะไรหมู หมู
อันนี้หมูเนื้อแซ่บอร่อยมาก หมูอ่ะ นั่งนี่เลยลูก
คนเยอะวันนี้ทีมงานเยอะอยู่เลย
นั่ง
นี่ทุกคน
อันนี้พี่อุ๋มนะ
สวัสดีค่ะ
ขอรองเท้าก่อน
อ่ะปอกินเลยลูก ซับซับ
เอานั่งขอโทษเสีย
ตั้งนี่อ่ะ อ่ะ
ให้เห็นลงอ่ะ
หัน เฮ้ย
หันไปด้านนู้น
มีคนโทรเข้าตลอดเลย
เปิดหมวดพระจันทร์ไหมคะ
โอเค อ่ะกินข้าวพี่น้อง
เปิดไหม
กินแบบโจ๊ะๆเลยลูกเมื่อกี้หนูได้กินเยอะไหม
เยอะ เยอะไหมไปไง
บอส
เยอะอยู่นะไปกินกันแซ่บ
ไม่สรุปพี่ดิวหิวข้าว
ถูกค่ะ
เพราะว่ามันอันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เซ็ตนี่ค่ะกะเพรา
นี่มีน้องถ่ายบรรยากาศก็ได้พาน้องกินข้าว
น่ารักจัง
น้องตอบน่ารัก
น้องชอบกินอันนี้ปะผัดไทยพม่า
ผัดไทยพม่า
ไปกินแล้วอร่อยเหรอ
เพิ่งเคยกินอร่อยนะ
แน่ นี่มีข้าวนี่หนูข้าวผัดสับปะรด
นี่ดูพี่ดิวกินแซ่บ
ใช่แซ่บค่ะ ต้องมือต้องไม้เห็นปะ
ใช่
ทุกคนวันนี้พาน้องมากินข้าวที่ โรงแรม
สุดยอดพ่อเนี่ย
หนูมีงานกี่โมง อีกที พวกมึง เมื่อคืนนอนที่บ้าน แม่เหรอ กินส้มตำมันเหรอ
ส้มตำเนี่ยอร่อย
ตำไทยญี่ปุ่นอ่ะเด็ก
วางเลยดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง จะได้ตักได้
ส้มตำจิ้มกันเลยค่ะ
นะวางตรงนี้วางไว้เนี่ย
ลองอันนู้นไหมแกงรันจวน
แกงรันจวนตักแกงรันจวนให้หน่อย
แกงรันจวน
แต่ถ้วยอยู่ไหน
เด็กๆไม่กินหรอลูกมาลองท้องอัปเปอร์มากินไหมแบบ เดี๋ยวมันจะเย็นมาลูก
มัน
มากินข้าวเลย
ที่ตักอยู่ไหมอ่ะอยู่ข้างหลัง
ก็ดู30,000อะปอน
ว้าวโอเคนั่นแหละ
แล้วหิวข่าว
หิวข่าวแหละ
มันบายแล้ว
ห่วยปลาร้าเบิร์ด
ปลาร้าเบิร์ด เมื่อกี้หัดพูดกับน้องเขาห่วยปลาร้าเบิร์ดเข้าใจที่บอเหมือนไหมเหมือนไหมได้อยู่นะ
ได้
อ่ะข้าวไข่ลูก
ไปลาว
กินเลยลูก
ต้องมือเลย
มือเลย
ทานไหม
ไม่ต้องใช้ช้อนมือบ้านเรา
สะดวกวันนี้ล่ะคัตตมาใส่เลย
ใช่
คัตตมาใส่ไม่ได้ดิวน่ะนะ กินได้สิแซ่บ
เป็นอาจารย์แซ่บ ชนข้าวเหนียวกันหน่อยดีกว่า
ฮะ
ชนข้าวเหนียวมา
ผู้ใดเคยกิน
ของหัวใจจากครับ นี่พาน้องมากินข้าวพี่น้อง บรรยากาศดี
แล้วพี่เอาสั่งค่ะต้องพี่สั่ง
ตื่นกี่โมงผู้กัน
เมื่อเช้าให้ตื่นประมาณ7 โมง
เขาอยู่ในนอนหรอเมื่อคืน
นอนค่ะ
นอน
นอนตอนตี 4
ชื่ออะไรลูก
นอนตี 4ตื่น7 โมง
ทานเลยค่ะทานเลยทานไหม
ขา
น้อง
มาบนรถน้องก็นอน
กินมาแล้ว
ตีตั๋วนอนยาวอ่ะ
จริงเหรอ
น้องปอหลับก่อนเพื่อนเลย
เดี๋ยวทุกคนกินข้าวก่อน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว20 นาที เรื่องนี้ไอหิวข้าวเลยพี่น้อง เขาบอกว่าเนาะกินเล็กๆอายหรือเปล่า
อะไรนะครับพี่
อายหรือเปล่ากินข้าวน้อยแบบค่อยๆหยิบอ่ะ
อ๋อเคยใหม่ครับเคยใหม่
เราพี่ดิวความแบบความใหญ่มาก
กินข้าวหรือกินหวานลูกนี่ของหวาน
มีบอก กล้วยหนามาหาอายก็ได้เนี่ย กล้วยหนามาเนี่ย หันมากินน้ำอ้าย ก็หมูหวานแซ่บเดียว
อ๋ออันนี้
ไม้ล่ะกินเลย
เปรี้ยวน้ำไหมครับ
กินเลยไม้
ทำไมกินเลยลูก อันนี้ของหนูคนเดียวเลย
อยากบอ อิ่มแล้วบอ <laughs> ผู้บริหารยังไม่ได้กินข้าวครับพี่ดิว เคยใหม่ต้องผูกแขนใหม่แล้วแหละเอาเงินมาติล่ะ
เลิศ
เอาเงินมาอีก
ถูกแล้วครับ
เอาว่าวตรงๆนะพี่น้องว่าภาษาบ้านอ้ายนี่ล่ะว่าภาษาอีสานนี่ล่ะพี่ดิวกับไปซอยค้นหลายเนาะพี่น้อง
ครับผม
บอกคิดสิซื้อของจากอ้ายน้ำตี้ น้องอ้ายกับทรงทั้งมาไก่แล้วมื้อนี้น้องสองคนมาหาพี่ดิวอ่ะบอกว่ามาขายของซอยพี่ดิวมันบอ แต่ว่าฟังอีสานออกบอ
แม่นแล้วครับ
แม่นแล้วเขาบอกอีสานนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสิซื้อของกดหนึ่งก่อน ซื้อของกดหนึ่งกับอ้ายก่อนเนี่ย มื้อนี้ก็สิไปซื้ออันรถยางแตกท่านได้ป่าอยู่แหมพี่น้อง รถยางแตกท่านได้ป่าอยู่ไปเฮ็ดตะบุญพี่น้อง 48,000 คนผู้ใดเป็นคนอีสานครับกดหนึ่งนะคนอีสานกดหนึ่งคนภาคกลางกด2 49,000 คนป้าดพี่น้องเปิดดนตรีเปิดดนตรีอันนั้นแหมดนตรีอีสานบ้านเฮาแหม
สเตรท
ไม่เป็นดนตรีแบบ แตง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 เปิดดนตรี ขอเสียงตบมือหน่อย50,000 คน 50,000คน50,000ใจ อันนี้อีหลาน้อยนะครับ อันนี้อีหลาน้อยสงสียากๆจังน้อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้อีหลาน้อยนี่น้องซ้ายน้องซ้ายอ้ายได้เนี่ย อ้ายไปซอยอัน งานแต่งนะครับ แต่งงานกับบ่บอกอ้ายนอมือนั่นน่ะ คันโทรมาบอกอ้ายอ้ายสิไปจ่ายค่าดองให้แล้ว บ่โทรมาบอกอ้ายได้ผู้กันเนี่ย ไปหาแบบโอ้โหมักทรงมักสาวบ่โทรบอกพี่ซ้ายพี่ซ้ายมาหูดที่อันมาหูดที่หลังแม่พี่น้องนะครับ ก็เลยได้ไปใส่นงใส่หนีใส่สินให้นะครับบ่ดามาเดี๋ยวผู้ใดดามาบักกอกลงหัวได้มื้อนี่
เลิศ
สิหาเงินที่ขายของได้บ่นี่ขออนุญาตขายของ ขออนุญาตขายของอีกดนตรีหนึ่งดนตรีบ้านนา
เสียงเพี้ยน
เอาดนตรีบ้านนา
อันหนา
ผู้การอยากจะบอกอะไรกับทุกคนสวัสดีสวัสดีหน่อยผู้การ
สวัสดีครับ
เสียงมีซ้ำนี่บอกบอกล่ะ <laughs> อุ๊ยผู้การใครส่งอะไรมาให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ส่งอีกตัวได้ปะ <laughs> พี่ดิวนี่แก๊งเหมือนแก๊งมิจฉานะ โอเคทุกคน เปิด อีก เอาตะกร้ามาปะนี่ครีมไข่มุกมาไป ครีมไข่มุกมีเท่าไหร่ พี่อินครีมไข่มุกมีเท่าไหร่ มีสัก100ไหม
ห้ากระปุกค่ะ
มี5กระปุกคนดู50,000
เปิดได้แค่ร้อยกระปุก
อ่า
อย่าลุกขึ้นเต้นนะแอบยิ้มอ่ะ
นั่งขัดสมาธิได้นั่งขัดสมาธิได้ลูกได้ไหม
ได้ครับ
นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิมันจังบ่ปวดขา
สาวแหล่สาวแหล่
เฮ้ ตบมือแล้วครับ ปา
สาวแหล่
ปา ตบมือ โอ้ยมันเป็นงานสู้ขวัญ งานแต่งเสร็จแล้วพี่น้องนะครับ ครีมไข่มุกมีกี่กระปุก ครีมไข่มุกมี100กระปุกนะครับครีมไข่มุกมี100กระปุกนะวันนี้ฝาก support พี่ดิวหน่อยนะ ป้อนเป็นบอ ป้อนเป็นไหมอ่ะป้อนเป็นบอ คือจะมากินดองน้องซ้ายนี่แหละพี่น้อง กินดองน้องสไตล์เด้เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ55,000คน คนดูเยอะมาก ครีมไข่มุกมี100กระปุกนะขอบคุณครับพี่ฝน พี่ฝนขอบคุณนะครับ โอเคนะครีมไข่มุก เอาละคะนี่เดีย ครีมไข่มุกมี100กระปุกฟังพี่ดิวนะ คนไหนสิเอาอ่ะกอดป้องเข่าไว้ก่อนล่ะ วันนี้ใครจะเอาครีมไข่มุกนะพี่ดิวบอกก่อนว่า มีแค่ พูดตรงๆนะเป็นเจ้าของโรงงานแต่ว่ามี100กระปุก มี100กระปุกนะครับ
ใช่ครับ
อีหลีบ่ เอาจริงๆบ่
ชัดเจนครับ
นับ10
9 8
นับ6มี100นะ เดี๋ยว stop ก่อน stop 2 2แป๊บหนึ่ง2ทุกคนครีมไข่มุกมี100กระปุกนะเดี๋ยวนะตะกร้าบริษัทเหรอพี่เอ็น
ด้านหลังเลยครับ
ตะกร้าบริษัทเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเอาคือเหมิดของคือเหมิดมีแต่ของเหมิดได้เนี่ย
มันจะมี